สวัสดีครับ ผมนายเมธาสิทธิ์ พิมโตนะครับ เลขที่ สิบหก อ่า สาขาวิชาระบบสารสนเทศนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมานำเสนอผลงานรายวิชา อ่า E-commerce and Digital Marketing นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่หน้าเว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่า หน้าเว็บไซต์ของผม อ่า จะเป็นประวัติของผมนะครับ เป็น อ่า ประวัติส่วนตัวนะครับ ชื่อนายเมธาสิทธิ์ พิมโตนะครับ สาขาวิชาระบบสารสนเทศชั้นปีที่ สาม นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าเว็บถัดไปกันเลยนะครับ อ่า หน้าถัดไปก็คือ No Main นะครับ ก็อันนี้ อ่า จะมาเปรียบเทียบทั้ง สาม บริษัทว่าอันไหนราคาถูกหรือว่าแพงกว่ากันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ อ่า ก็จะแนวนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่เว็บไซต์หนึ่งกันนะครับ อ่า เว็บไซต์หนึ่ง อันนี้พัฒนาโดยใช้ Google Site Google Form แล้วก็เป็น Google Maps นะครับ อ่า ออกแบบโลโก้ความสวยงามโดย Canva นะครับ ชื่อธุรกิจของผม อ่า The Toy Story นะครับ ประเภทธุรกิจของผม อ่า ขายของเล่นครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าเป้าหมายผมจะอายุ สิบห้าถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ สินค้าให้ดู แล้วก็รับสมัครพนักงานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมดูนะครับ อ่า หน้านี้ก็จะเป็น อ่า อย่างนี้เลยครับ มีวิดีโอ อ่า รีวิวของเล่นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า อ่า โปรโมชั่นของเรามีอะไรกันบ้าง อ่า โปรโมชั่นของเราก็จะมีงานสัปดาห์ของเล่นนะครับ ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ หนึ่ง ธันวาถึงวันที่ เจ็ด ธันวานะครับ แล้วก็เราจะมาดู อ่า กันที่อันแรกนะครับ อ่า ของเล่นนะครับ กันดั้มก็จะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จะไปที่ อ่า เกี่ยวกับเรานะครับ อ่า เกี่ยวกับเราก็จะ อ่า เรา ร้าน ร้านเรานั้นขายสินค้าเกี่ยวกับของเล่นทุกวัย มีเปิดให้บริการทั้งหน้าร้านหรือเว็บไซต์ออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็ติดต่อเรานะครับ อ่า ติดต่อเราจะมีทั้ง เฟซบุ๊ก ยูทูบ ไลน์ แล้วก็ Twitter นะครับ แล้วก็มาถึงรับสมัคร อ่า พนักงานนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย อ่า เดี๋ยวเรากลับมาดูกันที่หน้าเว็บไซต์หนึ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า อ่า การสั่งซื้อสินค้าสามารถกดได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เลือกดูสินค้าได้เลย ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีความพึงพอใจด้านการบริการ อันนี้ผมอยากให้ลูกค้า อ่า ช่วยแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ เรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์หนึ่งสักครู่นะครับ แล้วก็เราจะไปชมเว็บไซต์สองกันเลยนะครับ อ่า เว็บไซต์สอง อันนี้ อ่า พัฒนามาโดยเทพช็อปนะครับ อ่า โลโก้ความสวยงามก็ยังเป็น Canva เหมือนเดิมนะครับ ธุรกิจ The Toy Story ประเภทธุรกิจขายของเล่นนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย อ่า เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมดูเว็บไซต์กันดูนะครับ อ่า เรามาดูกันที่ อ่า เทพช็อปกันนะครับ อ่า อันนี้จะมีสินค้าให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เราเลื่อนดูได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสินค้าที่ลดราคาอยู่ด้วยนะครับ แล้วเรา อ่า เราจะมาดูกันที่ อ่า เกี่ยวกับเราเหมือนกันนะครับ ก็จะติด อ่า ได้ทางนี้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเว็บไซต์ถัดไปกันเลยนะครับ เว็บไซต์ที่สามกันนะครับ อ่า เว็บไซต์นี้ อ่า ส่วนตัวผมชอบมากเลย อ่า จะเป็น Metaverse นะครับ แล้วอันนี้เราสามารถเข้าไปเดินดูเดินชมสินค้าได้ด้วยเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในเว็บไซต์กันเลย อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอโหลดสักครู่ครับ อ่า เราเข้ามาแล้ว เราจะมาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้นะครับ แล้วก็จะมีสินค้าที่ติดไว้อยู่นะครับ ไปเยี่ยมชมดูได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมพาวิ่งมาดูฝั่งนู้นด้วย อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเว็บถัดไปเลยนะครับ ไปเลย อ่า อันนี้จะเป็น อ่า แฟนเพจ แล้วก็ทาง YouTube ของทางเรานะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้เลย อาจจะมี อ่า YouTube อาจจะมีการรีวิวของเล่นอะไรใหม่ๆ หรือแฟนเพจอาจจะมีการแจ้งเตือนอะไรใหม่ๆนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนองานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ